เอามาลูกมา
โอ้ย
ครับพ่อรักพ่อครับ ครับ
เปิดภาพอบอุ่น หนุ่ย อำพลสวมกอดน้องกาย บอกลูกชายไม่ต้องเศร้าแล้วลูกผู้ชาย การแสดงคอนเสิร์ตเต็มวงครั้งสุดท้ายจัดเต็มสุดชีวิตของวงไมโคร วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดค่ะ ธัญญ่าธัญญาเรศภรรยาของเป๊กสัณณ์ชัย ก็ได้โพสต์คลิปโมเมนต์สุดอบอุ่นของพี่หนุ่ยอำพล และน้องกายลูกชาย ซึ่งไม่ค่อยจะได้เห็นออกสื่อสักเท่าไหร่ พร้อมกับข้อความในคลิปว่า โมเมนต์ดีๆหลังเวทีคอนเสิร์ตไมโคร และแคปชั่นว่า พี่หนุ่ยอำพลกับน้องกาย อบอุ่นจังเลย ส่วนน้องเป๊กก็มองตาปริบๆยิ้มแก้มปริ โดยปลอบลูกชายลูกผู้ชายไม่ต้องเศร้า ไม่มีอะไรเศร้าแล้ว โดยเป๊กน้องรักมองภาพความอบอุ่นขณะที่ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์อาทิเช่น แววตาของพี่หนุ่ยมองลูกวัย สามสิบห้า ยังไงก็เป็นเด็กเสมอ น่ารัก ครอบครัวนี้น่ารักมาก พี่หนุ่ยกับพี่มาช่าเจอกันยังกอดกันอยู่เลย น่ารักน่ารัก หน้าเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่เลยค่ะ อยู่กับพ่อก็เหมือนพ่อมาก เวลายิ้มเหมือนคุณแม่มากๆ เป็นต้นค่ะ
ครับพ่อรักพ่อครับ ครับ
ไม่ต้องเศร้าไม่โอ้ยมีอะไรเศร้าแล้วเออ กี้มาป่ะเนี่ย อยู่ครับพ่อรอ
ยิ้มแก้มปริ
เดี๋ยวเสร็จคอนเสิร์ตแล้วมากินข้าวกับที่บ้าน
ครับพ่อ ได้ครับเดี๋ยว